ไปก่อนอย่าเสียงดังเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าบัวกกอกยามเย็นนะคะ วันนี้ทั้งวันเลยไม่ได้ถ่ายนะคะ พอฝนซาป้าบัวก็เลย มาถ่ายได้ช่วงเย็นนี้นะคะ ตอนนี้จะค่ำแล้วเนาะนะคะป้าบัวก็กล่าวสวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้เข้าสู่ช่องป้าบัวกกอกนะคะ วันนี้ไม่ได้ไลฟ์นะคะ ฝนยังรินๆอยู่เนาะนะคะป้าก็เลยมาถ่ายคลิปนะคะ ดูเนี่ยค่ะ ตกทั้งวันเลยนะคะ ดูสภาพนะคะ เละตุ้มเป๊ะเลยนะคะ ทาง เละมากๆเลยนะคะนี่เนาะ ทางเละมากนะคะ ไปไหนมาไหนก็ลำบากนะคะ ตอนนี้ที่ป้ายืนอยู่นี่คือยังตกอยู่นะคะ ยังปลอยๆอยู่นะคะ อ่า อากาศฝนอย่างนี้นะคะ ก็ทำให้เราเป็นหวัดได้เนาะนะคะ นี่นะคะ ป้าไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ สองวันแล้วนะคะ งานก็ไม่ได้ทำนะคะ ขาดรายได้มาสองวันแล้วนะคะ วันนี้หนักเลยนะคะ ทั้งวันเลย กระดิกตัวไปไหนไม่ได้เลยนะคะ ฝนรินฝนปลอยทั้งวันเลยหนาวด้วยนะคะ ยิ่งกว่าเมืองนอกเลยนะคะ เอฟ ซี ป้าก็ใส่เสื้อกันหนาวสองตัวเลยนะคะ ยังเอาไม่อยู่เลยนะคะ ตอนนี้อากาศเย็นมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ น้ำยังรินอยู่เนาะนะคะ ดูจากทางน้ำนะคะ น้ำยังหยดหลังคาอยู่เลยนะคะ นี่ก็ รถหกล้อพี่สาวนะคะ แล้วก็รถไถ ก็รถปิกอัพเนาะนะคะ ขี้เลนนะคะ นี่นะ เละมากๆเลยนะคะ หนาวด้วยนะคะ ตอนนี้ ลมเย็นด้วยแล้วก็มีฝนด้วยนะคะ อากาศค่อนข้างหนาวนะคะ หนาว หนาวเหมือนพอนั่น พอๆกันกับหน้าหนาวเลยนะคะ ไปดูหลังบ้านกันเนาะนะคะ หลังบ้านก็ดูไม่จืดเลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ดอกคูณนะคะ เห็นไหมคะ ดอกคูณเนาะ ดอกคูณสวยๆนะคะ นี่ค่ะ ดอกคูณ เรียกว่าดอกคูณนะคะ ดอกคูณสวยๆนะคะ นี่ดอกคูณสวยๆ หลานสาวเด็ดมาเนาะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านกันนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ นี่ ถ่ายคลิป อะไรเนาะ คน พอดีพี่สาวเรียกเนาะนะคะ จะไปซื้อกับข้าว นี่นะคะ มีชมพู่ด้วย ชมพู่นะคะร่วงเกลื่อนดินเลยนะคะ น่าเสียดายเนาะนะคะนี่ ทานไม่ได้นะคะ เน่านะคะ น่าเสียดายนะคะ มีแต่ลูกสวยๆนะคะ หล่นลงมานี่ แรงไม่แรงนะคะ ดูนะคะ ทั้งลมทั้งฝนนะคะ ชมพู่หล่นเกลื่อนกลาดเลยนะคะ เอฟ ซี แต่ก็ยังเหลืออยู่นะคะ บนต้นนู้นนะคะ เยอะเกินไปหมดเลยนะคะ นี่เนาะนะคะ อ้าว ลูกชายก็มาด้วยนะคะ นี่ลูกชายคนเล็ก สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ครับ ลูกชายคนเล็กนะคะ ดูนะคะ น่าเสียดายเนาะนะคะ หวานด้วยนะคะ ป้าชอบมาเด็ดกินเนาะนะคะเนี่ย ลูกมันนะคะ ยังดกอยู่นะคะ เอฟ ซี หวานนะคะ กรอบด้วย นี่ก็คือต้นเชอรี่นะคะ เชอรี่ หวานอมเปรี้ยวนะคะ ต้นนี้ไม่ไม่เปรี้ยวมากเนาะนะคะ ดูดูดูอากาศค่ะ นี่ยังมืดอยู่เลยนะคะ ท้องฟ้านะคะ ดูไม่ได้เลยนะคะนี่คืนนี้ก็คงจะทั้งคืนอีกเนาะนะคะ นักใส พรุ่งนี้ก็คงจะ เป็นอย่างนี้อีกหรือเปล่าเนาะถ้าเป็นอย่างนี้อีกงานก็ไม่ได้ทำนะคะ เอฟ ซี ดูนะคะ ดูนะคะ อ๋อจะเพิ่งโทรเข้ามานะคะ ตอนนี้ทำงานอยู่นะคะ นี่เนาะนะคะ ดูนะคะ ท้องฟ้ามืดครึ้มทั้งวันเลยนะคะ วันนี้ เป็นอย่างนี้ทั้งวันเลยนะคะ นี่นะคะ ป้ากระดิกตัวไปไหนไม่ได้เลยนะคะ วันนี้เพิ่งได้ออกมาถ่ายได้นะคะ มืดมาอีกแล้วนะคะ ดูนะคะ ท้องฟ้ามืดมากๆเลยนะคะ ป้าไลฟ์สดไม่ได้เลยนะคะ วันนี้ถ่ายคลิป ได้อย่างเดียวเนาะนะคะ นี่นะคะ คืนนี้ก็คงจะทั้งคืนอีกนะคะ เย็นอากาศเย็นนะคะ หนาวด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ยังรินไปปลอยอยู่เนาะนะคะ ยังมีฝนอยู่นะคะ เดี๋ยวป้าเข้าบ้านก่อนเนาะกลัวจะเป็นหวัดนะคะ เอฟ ซี ก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ช่วงนี้หน้าฝน ฝนอย่างนี้ทำให้เราเป็นหวัดได้นะคะ ป้าบัวก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่องป้าบัวกกอกเนาะนะคะ สวัสดียามเย็นนะคะ สวัสดีค่ะ